กำลังคิดว่าอะไรบ้าง ว่าใส่อะไรบ้าง มักเล่นบ่มีบ่ยาว
บ่ได้ซื้อ มีแต่มะกอกกับบักอะไรแหละ มะกอกกับมะนาว
มีแต่มะกอกนะ
อยู่ช่องผิดแล้ว
อันแข็งๆนะ
เออมันสิยากยังป่าเธอเลย
ต้องใส่นะแม่
มะกอกแล้วมันแสบ มันจก ใส่กาบ กราบสวัสดีพี่น้อง มีหนัดกับน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซื้อกระปุ่น2 โล เอามากระทินกลับมา มากระทินเม็ดกระทินนะเอาเข้ามาแต่หน้าค่ะพี่น้อง เห็นบ่
อืม
เม็ดกระทินน้อยพี่น้องอยู่หน้าเฮา
บ่แม่นมันเมื่อหน้าน้ำอายบ่
เต็มต้น ให้บักเตี้ยเมื่อหน้าบ่ พ่อมันอยู่หน้ามันติ น้าวยังคือน้ำบ่ลายบ่ บักนาวบ่มีบ่อยากมีน้ำ มีนัดอีกแล้วพี่น้อง มีกินอีกแล้วค่ะ
เอาแหละแม่3หน่วยอะได้
ตำชั้วตำมั่วอีกแล้วค่ะ เรือนน้องสาวพี่น้องซื้อกระปุ่น2 ถุงถุงละ10,000ถุงละ15 บาท
มากินห้อยบ่ได้เฮ็ดหยังกินแต่บ่ว่าน คาดว่ามื้อนี้แหละมันสิ อ่อนมัน
เอามาสิออมแต่เมื่อวาน
มันบ่ได้อ่อมแล้ว
หาล่างให้แน่ เอา ล่างออกให้แน่นี่
ยังสิใส่ตัวนี้อยู่บ่
ใส่
ใส่ผ้าเหลือง
ใส่ก็ใส่น้ำกันเมื่อวานก็ใส่ตัวนี้มันจังแสบ บ่ใส่มันก็บ่แหลมเลยเนาะ
เอาผ้าสีผ้าตัวนั้นมันทำบ่มี ไปซื้อผ้าอีขาวมาละเห็น
ตำสั่วตำมั่วพี่น้องเอ้ยใส่ เม็ดกระถิน ซุ่มแซวแมวโฟงคือเก่าพี่น้องท่านสิกินผู้เดียวสองคนกับบ่แซ่บได้ มันบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้คือกัน จักมือแกงหน่อไม้เอายาวเนาะ มันบ่มีนอนเป็นโตเข้าไปแต่ว่า เจ้าสิเฮ็ดจังใด พี่กะละ
ทอดปลาแห้งให้กิน
อันนี้โคกใหญ่ด้วยมัน
เมื่อวานนี้ครกน้อย มื้อนี้หลายคนมื้อนี้
มีอีเตี้ยใหญ่อยู่เตี้ยน้อยไปล่ะ
อืมเจ๊หน่อย
เตี้ยน้อยไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว กลับไปสู้งานแล้ว
เราบ่ เออ
อันนี้เอาหุ้ยเอา คือใหญ่เท่าไหร่ <laughs> หับโคก
อืม
โคกใหญ่โพด เอ้ยบ่ ซ้อมเลย แบบพอสุดปืนทากับเอาโหอีกค่ะเด้ อ่ะจีลงจีลง
แกจนสิตาย อืมแม่งามอีหลีในกล่อง
กินแล้วไข่กินมากิน
เอาข้างนั้นอีก
อหย่าง
ไก่มันดังไข่สิทอดปลาให้เขากิน
อืมปีเต็ม
เปิดท่านผู้ชมจ๋า
เขากินจนสิอิ่มแล้ว
โคตรพ่อโคตรแม่ปื
เอาดังๆแม่สิล่างหก
๊ ปื๊ยมามาพี่น้องมายั่วๆจ้า
อย่าใส่ลายเด้อทำทอดปลา
ไป ยามสิกินจังมาดังอุ้ยลืมปิดกล่องพี่น้องขออภัยหลายๆ โอ้ยฮ้อน ปูปูสาดเตี้ย มาห้ามสิกินอยู่เนาะ มากิน ห้ามสิกินอยู่บ้าง ป้าเอออีเตี้ยกูก็ลืมมึงบ่ได้จบบอก มึงก็บ่เอิ้นบอกกูเนาะ จงกระปุ่นมาให้หลาน ลืม มาเฮ็ดหน้าจังคือสวดปูจังได๋อะนะ
เม็ดมันกระทินขาวลีลอบ่
คันอีเตี้ยใหญ่อยู่นะกูมั่นใจ <laughs> มันสิหมด <laughs> คันอีเตี้ยน้อยอยู่นะบ่มั่นใจมันนอนเซยอยู่กลืนลายอยู่อ๊อกอ๊อก
มันคัน
เธออยาก มาอยู่อ่ะเธออยู่จังซะ
ในมันกระทินขาว โรยมา
เป็นไงเตี้ย ฮะ
อย่าไป
เป็นยังไง
หอมท้องเด้อไปกิน สำบายดีพี่น้อง
งามว่าเพชรสวรรค์นะยุ
ทุกคนมาพี่น้องมา ว่าอยู่ไม่ได้ทำเนี่ย
มาตาจ้อยโอ้ย ป้ามันตำให้กินมันนอนเฉยอยู่
จ่อยแล้วบ่อยากเผ็ดเผ็ด เขากินบ่ได้นิดหน่อยนะ
ข่าวนี่วินเอ้ย
มันเผ็ดแห้ง
มึงก็บ่บอกกูนะยากูก็ลืมกูก็ได้แน่ๆแล้วคนบ่มีลูกหน่อย มาแล้วก็ลืมแหละ ลูกเอาไปล้างให้เขาไหมกู กระบะร้านกูสู ป้าก็ลืมลูก ตลาดก็บ่มาอีก เหือกระหูขาวตา สดสู้สด ว่าเนี่ยนะยาวกูไปกินข้าวเที่ยงเลยนะยาว กินตำกับปุ่นแล้วจบ เฮ้อก็บ่ได้ฮ้อน พี่น้องเอ้ยวินเนอร์บ่ได้มีเรื่องคนหัวลูกบ่มื้อนี้นะ แม่นบ่บ่แม่นบ่มีบ่แม่นเมื่อคืนนี่บ่ได้เหี่ยวสะบอนบ่ FC ว่าหัวควันนั่นน้องผู้วินน่ะจนน้ำตาแตกน้ำตาแตนว่าซั่นถีบแม่งอดแม่งอดตาย ป้าลุง <coughs> ตาอย่างหัว
ถีบมันงอน
ครับอ๋อ
ไปเนาะ
สภาพหนา โอ้ย
ตามที่บ่ได้กินสดคือ
โอ้ยหาละกินเด้อ ไม่ต้องห่วง
เอามา เอามาเฮ้อน้อง
คันอีเตี้ยกินเบิดนะกูก็สิบ่ได้ว่าหยัง ถ้ามันเบิดนะ
น้องก็เลย
บวกมือลิงเอามา
มิดมิด
นั่นนี่แหละจัง
เอาไปเอน้ำตามันนะฮัม ไปเอหนาอันไว้มันขี้หายนะบ่เจ็บบ่ปวดก็หาย กูถือถ้วยมาหลายอันอยู่นะวิน โอ้ยนั่นน่ะถ้วย สิป้าซาน่ะ เอา อาบ้าป้า ป้าป้าหาบ่กินบ่ วินวานนี่ก็มันอยู่ตาได้แซ่บ โอ้ยมึงดูนะความลงที่บ่กินจังใด
เนี่ยนั่นแหละก็จังหวะมันร้อน
ร้อนนักแหละคันว่าแน่นั่นนะ นั่งกินกระปะงามๆได้จังว่าบ่ได้กิน
สมองมันไป
จ้ะ
มันต้องตาม เขาลืม
ไปแล้ว
มือแซ่บคือเก่า แต่ทางให้ดีนะมันต้องสวยกว่านี้นั่นเลย
เอาปลาแดกเบิด พี่น้องเอ้ยมากินซองมือปลาแดกเบิด บ้านนี้ บ่แม่นของกูมันบ่มีเดี๋ยวของอีบ้ากินน่ะ
นั่นแหละซื้อมาเพราะ
เดี๋ยวมื้อหน้าซื้อก่อนขึ้นตลาดปากซองซื้อก่อน คือเราขึ้นตลาดปากซองคือก่อนสิซื้อ
สีผ่าเด้อ
สีขาวมันบ่แซ่บบ่
มันอยากขม
บ่
คันใส่น้ำมัน
โอ้
โทรศัพท์เอ้ย
ตัวนี้มัน ตัวขาวๆมันจะขมแม่นบ่
กลับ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 
<coughs>
กลับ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 
ดาวลินแงบๆมาซื้อ จังได
บ้านนี้นะลอย ตาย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 
พี่น้องเอ้ย อีหล่าซาบรีปลาลุงแล้วลูก
ไอวินขาจะบอกกันไอวิน
เม็ดกระถินเน้นๆพี่น้องหันสูอยากออกไปเอาเด้อต้นกระถินน่ะเต็มต้นอยู่ คันงัวบ่กินน่ะแห้งเต็ก
อย่าไปแกะเอื่อยเลย มึงอย่าดื้อเลย
พี่นางบ่อยู่เนาะมีเนาะ
ไม่น่าอีกแล้ว
ฮะ ว่านก็ไปเอิ้นก็เห็นแต่เฮือน
มาปุ้ง
ปุ้งกับยูฮันก็แล้ว
อ่ะไปขอกินก็ได้พี่น้องเขาสิกินเบิดปลา
อันนี้มาปุ้งน้อง
อย่าได้ขอกินเบิดปลาได้
เขาสิกินเบิดปลา
มันก็ยับเข้ามา
บางนาวเบิด3หน่วยประกอบเบิด2หน่วย
เฮ็ด
บ่ขอบ่ มึงห้องไงครับ
นี่บอกใครเขา
โอ้ขอบคุณเรื่องกินอยู่
มาเด้อมาเด้อ
อันละ5 บาท
อืม
ซื้อสามอันซากัน
อันละ5 บาทนี่ก็ปุ้นมาแต่เข้มมาลาดนี่
10 บาท
อ้าววันละซองอัน10 บาท ขายเลย
ให้ขายถือแน่นอนอ่ะ
ประมาณ15 บาท
เอา
อยู่บ่
มันก็ซองถุงเหรอ
ไปเอากระเป๋าเงินมา กระเป๋าเงินข่อยอยู่ไส
มันถ้วยก็ได้เลย
ก็ถอด
แซ่บได้ขอบคุณนะเจ้า
มาจะถ่าบ่
อืม
เจ๊ซ้ายโจ๊กไม่เงินเจ้านะ
ใช่ไหม
กระเป๋าอยู่ในข้างๆนะ
คุณมีเงินบาทอยู่บ่
โอ้ย10,000 กีบนึง
ที่พันบ่ ฮะ
10,000
นี่ก็ตามซองทงคุณเนี่ยนะเขากันกินอยู่
ก็เดียวว่าอัน มีใครเขามียัง
เบิดเลยใครกินได้กินไก่
มามือหนากระแจ้งไว้นะเด้อมาส่งที่น้ำ
ของขายเนี่ยแพงเนาะไม่ซื้อก็ขายแล้ว
โอ้มีคนจองไว้แล้วสิ
มาผมบ่เห็นผมรูปแล้วเนาะ
มาผมบ่พอแพง
มาบ่เห็นแต่ว่าหอยไว้โลดเอามือล้างเอามาเก็บเงิน
แม่เทน่ะมาดูค่ะ
บ่
เคยเห็น คาบูไส้หรือบ้านน้องเดิน
โอ้ย
ให้แม่เดี๋ยวได้อมหน่อย
มีตายแล้วเตี้ยฮ่าๆอยู่
มันบ่ยอมถอยเลยมันเป็น คอยน่ะออกฮ้อนคอยถอยแล้วคอย
ยังแหละ
อย่างดี
หมูเขาบ่เห็นหยัง เอาหมูไปกินเขาบ่
เก่าคุณ
เดี๋ยวคอยจะไปทอดปลามากิน ไข่ติดแต่
ไปทอดเงากูเล็กนี่
อันแล้วก็ให้บ่ทันได้ติด
ไม่ได้ใส่ดิ เออลูกท่านนะ บ่
แห้งเด้ อันนี้ไปน้ำก่อน
กินนางไห้ไปนะเอ้ยมือใดก็ได้ อู้ยผมกินกับสูตายมันนี่
มันบ่ร้อนได้มื้อ
มือนี้มันบร้อน ปลาลุงบ่ได้หัวมันนี่ปลาลุงว่าโอ้ยหัวควันผู้วินน่ะจนน้ำตาแตกตาแตนยันไม่งอดมากระตายเนาะ ให้มันร้อนพี่น้องเอ้ย
ร้อนเกมลาย
มันบ่ได้ร้อนทางมันดมมันลืม
น้ามื้อวานนี้เฮาบ่ได้กินน้ำคือจังหวะข้าวปุ้นนะ
เฮ้ยเอาหนังกินน้ำปลาอยู่
เออนั่งกินจนว่า มันเบิดจนเหลือแต่อันห้อยเสื้อ
หามเอ้ยมันหยิบหามเด้อเด้อ
เรื่องอะไรเหรอปึ้มน่ะ
นี่อะไรมัน
ยัง
ฮะ
มีเห็นโทรมาอยู่
ยังก่อน
โทรไปถามบ่ จักมือเหรอ
ไม่เอาไป ไปแล้วมันลุกกว่า
พออาทิตย์แล้ว
ฮะไปเปลี่ยนนั่นซัมมโนนะ
มือกระซุกอ่ะ
จะได้จักอาทิตย์หนึ่งจังโทรถามบ่เบิ่ง
บ่เปลี่ยนซัมมโน
ไปเปลี่ยนอันนั้นมันไปเปลี่ยน
มันเดือนปีเกิดเขาเฮาถือ
ทำมันตรงกับอันนั้นบ่
วันที่
ก็แหลกมันถือแล้วเขาไปเห็ดใหม่ห้องอีแดนไปเปลี่ยนหัวใหม่ห้องอีแดนไปเขียนห้องเฮาผิด
จับน้ำมันก็มีน้ำบ่
เขาจงใจ
ไปได้เงินหลายเทื่อ
หลอบมันยังยันมีคนอื่นพิษอีกอยู่ถือมารอบนี้ยันของคนอื่นพิษอีกอยู่อันนั้นบริพิษ มาลอยบนบดทุกคนเหรอมาใส่ลายตั้มอย่างรถทุกคน บ่พิษไม่ได้พิษของเรา
ทำไมล่ะ บ่อิ่มซ้ำพี่น้องเอ้ย
จักไปซื้อ
น้อยโพดกระปุ่นช่องถุงมาหุงเครื่องโล ฮะ ว้ายมันบ่แซ่บได้ตามรอบช่องน่ะ
ไปหาน้อง ไปหาอยู่เสื้อ
พอกันคลิปหน้าด้วยเพียงเด้อ อยู่ด้วยแม่งสุผู้สุคน
แม่เป็นนางหาน้อง
ป่าบักวินจนเวอร์ เพนแห้งมาเลย
ไป